นัดใหม่จะหายเปล่าไม่รู้
ทำสาวตั้งแต่เล็กเลยมั้งเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
อ๋อนี่คัดเพศอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
ครับเกือบหมดแล้วครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้3 เดือนมั้งครับเนี่ย
โอเค
3 เดือน
สวยดี
แล้วแขนงเงินออกไหมน่ะ
ครับ
แขนงอย่างนี้ออกไหม
ออกครับโอ้โหนี่ออกไปรอบนึงแล้วครับเนี่ย
อ๋อมันมีแขนงอย่างนี้ใช่ไหม
ออกไปรอบนึงแล้วครับเนี่ยลูกน้องออกไม่หมดบ้างเล็ก
ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
ๆอันนี้
เป็นพวกสูตรอะไรฮะ
สูตรครับอันนี้น่าจะ
เป็นปุ๋ยสูตรเนาะ
สลับไปสลับมาครับสูตร บางทีก็อินทรีย์เคมีบ้างครับ ช่วย ตอนแรกๆเอาอินทรีย์เคมีลง ครับเป็นสูตร
ก็เป็นอินทรีย์เคมีอะดี
ครับปุ๋ยทุเรียนอินทรีย์เคมีมา
ให้คนงาน
ลอง
ให้คนงานขนาดไหนไปปลูกกันเนี่ย
ใช้แค่
กี่ไร่
สองแปลงนี้รวมกัน50ครับ มีต้นใหญ่
ฮอลแลนด์เท่าไหร่
ฮอลแลนด์
30
30กับ20อ๋ออันนู้น30อันนี้10
50ไร่เหรอ
ครับ
ไร่ละ250ถึงไหม250
250ต้น
250ต้น
ครับมันกะยากมันเป็นร่องด้วยอะประมาณ
ประมาณ นั้นเพราะว่าทำไมไม่ถึงเราก็ประมาณ 200หน่อยๆนิดๆ
ครับ แปลงนู้น3,000กว่าต้นแปลงนี้2,000นะครับเนี่ยแปลงนี้ อ๋อใช่ครับประมาณสองไร่ละ 200กว่า
ถึง 200นิดๆ230
ใช่ครับ เพราะแปลงนี้มัน2,000กว่า10กว่าไร่เนี่ยแปลงนี้เฉพาะเพราะว่ามันแบ่งมานี่ด้วยเนี่ย เขามันรวมกัน20
อันนี้ เพิ่ง เป็นเรียกเป็น เปิดใหม่ หรือเป็นซ้ำ
ที่เดิมครับ
อ๋อซ้ำที่เดิม
ใช่เนี่ยให้ลุงพิษมา
อ๋อ
โกโก่งดินให้ใช่ครับเมื่อก่อนเคยปลูกแล้วรอบนึงเมื่อสัก7-8
ซ้ำที่เดิม
ปีที่แล้วฮอลแลนด์ แล้วก็ ปลูก
แล้วก็เว้นไป
เว้นไปปลูก มะละกอส้มตำ
ครับ
แล้วก็มาล้างดินด้วยกล้วยไข่ กล้วยไข่เสร็จแล้วก็
ตัดโรค ตัดโรคไป
ครับแล้วก็มาให้ลุงพิษคุ้ย ให้ดินมันฟูนิดนึงเอาราก ของกล้วยไข่ออก
ครับ
จริงครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ปลูกลองดูครับ
ผมเห็นอยู่ต้นหนึ่งไอ้ต้นนั้นมันเป็นไอ้นั่นป่ะ
ครับ
เป็นโรคเปล่าต้องถอนทิ้งไหม
ก็
ลองไปดู
เมื่อวาน เมื่อวานเหมือนเขามาดูกันแล้ว กำลังเฝ้าดูกันไว้นะครับ คงดูกันไว้แล้วมันมียอดเพี้ย อ๋อยอด ยังไม่เป็นครับ ยังก้ำกึ่งอ๋อต้นนู้นหมดต้นนู้นมัน บอกอันนี้จะแล้วมาครับแบคทีเรียแล้วใช่ไหม เนี่ยตอนนี้เช้าแล้ว
เริ่มแล้ว
หน้าออกแล้ว
ตอนนี้อาการละอาการออกแล้ว
ครับ ตอนนี้หน้าออกแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวผมว่ามันมีโอกาสลามได้
ครับ
มากับอาจารย์อ้อม
เนี่ย
ที่ ไนะ ครับ ที่ไร่โต้
ต้องเอาออกแล้ว
เอามาพี่เดี๋ยวเข้าไปสวน อยู่สวนป่ะ ผมอยู่สวนมะกอเนี่ย
บางทีเวลาวินิจฉัยโรคเนี่ยบางทีมันต้องดูหลายสาเหตุด้วย
สวนมะกอฮอลแลนด์ใหม่
ใช่ครับใช่
บางทีพอมองปุ๊บเอ๊ะมันอันนี้มันก็ระบบราก
ลามา
ใช่ใช่ครับ
ก็ไม่เชิง
มันเหมือนตอนแรกระบบรากแล้วเหมือนจะ แก้ขึ้นมาดีแล้ว
อ่า
ใบกลับมาหน่อยแล้ว
ครับ
อันนี้
เดี๋ยวดูชุดบน
คือลูกใช่ไหม
หน่อยหนึ่ง อันนี้ยังตอนแรกเป็นระบบโหทั้งระบบรากทั้งเพี้ย
เดี๋ยวแกกำลังดูอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรต่อ
ครับ ครับ
แต่ว่า
ใช่ครับมันจะฟื้นไหม
ถ้าทางที่ดีเนี่ย
ครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะต่อ
ใช่ครับใช่
ทางที่ดีต้องเอาไปไกลๆเลยใช่ไหม
อ่า เอาไปไก่
แต่ที่จริงมันต้องเป็นใบแบบนี้หมดเลยทั้งต้นเนี่ยเฉาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วเหมือนใบบนอ่ะมันเหมือนมันฟื้น
ครับ
อาการว่ามันฟื้นไม่งั้นมันไม่ฟื้นหรอก
อันนี้ฉีดอาดีไปยังครับ
ฉีดไปแล้วครับฉีดไปแล้ว
ฉีดไปแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดู
ฉีดอาดีไปสองครั้งละเห็นป่ะ
โอเค
ครับ
ใช่ไหม
ของครั้งครับ
แสดงว่าต้องเน้นโคนด้วยต้นนี้ถ้าอยากรู้นะถ้าว่าอาดีที่โคนด้วยอย่างเงี้ย
สองครั้ง
อ๋อ
ให้มันซึมลง
ครับ
เฉพาะต้นเนี้ย
ครับ
ที่โคนอะ
ครับ
เพราะระบบรากอย่างนี้ด้วย
ระบบล่าง
ครับ
ด้วยส่วน
จะมีพวกเอทแฮกโนตอะไรพวกนี้เปล่า
ครับ
มันยังไม่เป็นรอย
แต่
อ๋อยังไม่เป็นรอย
ไอ้ถึงโน้นมันจะเป็นรอยเป็น
ครับ ตอนนี้ฉีดขาวๆนี่คือแอนตราโคลนแบบ
แอนโคนใช่ไหม
ขาวๆคราบขาวๆนี่แอนตราโคลน
อ๋อมีตะโกนอยู่
เมื่อตอนแรกฟ้ามันปิดหมดเลยฝนพรำ
ฟ้าปิด
ฝนหยุดปุ๊บผมก็ฉีดเคลือบกันไว้กันเดี๋ยวก็2-3 วันมันเคลือบอีกกันได้ ก้านไม่งั้นก้านมันช้ำ
ผมทำมะละกอนี่เก่งนะผม
ก้านช้ำ
อ่ะ เนี่ย
มาก่อนเลยแบคทีเรียเนี่ย
ไอ เนี่ยอย่างนี้เราต้องเอาออกไหม
ครับ
เราต้องรูดออก
เอาออกไปแล้วรอบนึงครับเนี่ยหลง
แต่มันขึ้นมาอีกแต่เราต้องเอาออกอีกใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวก็เด็ดออกอีก
ต้องดึงออกใช่ไหม
แต่นั้น
ได้ครับ
ฮะ
ต้องขยัน
อย่างนี้ต้องขยันเอาอย่างนี้ทิ้งไปเลย
พอสมควร ต้องขยันมาก
ครับ
ครับต้องขยัน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เปลืองปุ๋ย
เปลืองปุ๋ยเปลืองปุ๋ยโดยไม่ใช่เหตุ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนทุเรียนน่ะ
เหมือน
มัน
ใช่
ไอ้ตัว
ก็ออก
เหมือนกัน
ยอดอ่อนแตก
มาอย่างนี้เราก็ต้องดู
ครับ
ในทุเรียนอาจารย์เหมือนกันเหมือนเมลอนที่ผมต้องเอาแขนงออกตลอดอ่ะเพราะมันให้ปุ๋ยไปมันก็ต้องเตออยู่โตอยู่ดีอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เหมือนกัน คล้ายกันแต่ว่าแปลงนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันยังไม่ค่อยปรากฏอาการโรคเหมือนดูทุเรียนเมื่อกี้นี้
ครับ
อันนั้นหนัก
ครับ
เพราะไปปลูกติดกับทุเรียนก็กลายเป็นเหมือนโรคส่งหากันหมดเลยอันนั้นแปลงเดียวๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
มันจอยกันไง
มันจอยกัน
ใช่ครับ เพราะอันนี้ยังคุม
อันนี้ยังคุมได้อยู่
มันจะคุมได้เพราะมันห่าง
ใช่ครับ อันนั้นฉีดนู่นก็หลบหลบทุเรียนฉีดทุเรียนก็หลบมะละกอ ทันทีที่นู่น <laughs> แต่เพียงที่ใช้พัดลม
แล้วใช้คนงานวันหนึ่งกี่คนเนี่ยทำไมแบบนี้
<laughs>
ครับ
จ้างเป็นวันหรือเขาเหมาฮะ
ใช้สิ เป็นวันครับแบ่งงานครับแบ่งงานกันเวียนว่าจะทำอะไรก่อน วันนี้ตอนนี้ลุมอยู่ที่ส้มตำหมดเลย คนเก็บคนแพ็ค หมดเลยใช่ครับ2 วัน 2 วัน
กิน ส้มตำทั่วประเทศก็คือของคุณเอสเนี่ยนะกำแพงเพชร
<laughs> ครับ
โกลำพีโอ้โหเป็นฟาร์มใหญ่มากเลยอันนี้ฮอลแลนด์
ประมาณ500
ครับ
ฮะ
5,000 5,000 5,000 ต้น
ครับตอนนี้
พันต้น
5,000แล้วนู่นอยู่ไปดูคอแรก ไปดู
อ๋อคอแรกมีเหรอ
คอสองกำลังไปติดคอสองอยู่ครับแหละ
อ๋ออ่ะน้องเชิญไปดู
ครับ หลัดไปนี่เลยก็ได้ครับ ครับ
อันนี้มันเริ่มอ่อนแอ
ใช่ครับ
โรคเริ่มค่อนข้าง
ใช่
มากพอสมควรแล้วเริ่ม
เยอะครับมันเริ่มทนได้แค่นี้ก็โอ
เนี่ย
ต้องเดี๋ยวต้องระวังอย่าให้มันข้ามไปฝั่งนู้นนะ
เคแล้วเนี่ย ใช่ยังกลัวยังว่า
กลัวนะว่าคนงานทำงานอยู่ด้วยกัน
มันจะข้ามเอาเนี่ย
ใช่ครับ
ตลอด
อากาศก็ปลิวไป
ใช่ครับ
มันไปแล้วถ้าไม่ไปก็เยอะ
ขายแน่
คราวนี้ ทั้งนี้ถ้าเกิดเราโละเนี่ย จะปลูกอะไรต่อเนี่ย
อันนี้น่าจะ ก็คงเป็นส้มตำครับ เดี๋ยวคงจะคุยดินรถไถคุยพวนปลื้ดสักหน่อยนึง
มัน กลับก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ฆ่าเชื้อ
เนี่ยลุงพิษมา ให้หมดเลย <laughs> ลุงพิษมาคุยนี่คุยนู่น
สารปรับปรุงดินมาโรยกัน
ครับสารปรับปรุงดินโรย
นะ สารปรับปรุงแล้วก็ฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
สารปรับปรุงดินโรย
ใช่ครับ
แต่เราต้องปลูกคนละ ห่าง
ครับ
ต้องคนละซอก
สลับ
คนละซอกกันครับ
ถ้าไปจำทีเดียวได้ก็มันเชื้อมันลงดิน
เชื้อมันลง
ครับ
ตากดิน
ครับตากสักหน่อยว่าใช่ครับ
สักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยปลูกจะได้ นั่นแหละคือปัญหา
เชื้อทางดินบางทีมันข้ามไป
ดูแล้วครับ
ทุเรียนเขาเยอะแต่เขายังไม่สวยเขาก็เพิ่งมาใช้ผมไง
<laughs> ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นแล้วเขากำลังจะดีขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอกตัวนี้ผมว่ารับรองแล้วผมมาสวนวิพิธเนี่ยผมต้องมาบ่อยว่าผมจะเอาเงินล้านให้แกให้ได้ แล้วแกสวย ใช่ครับเวลามันติดลูกติดดอกอ่ะ เราจะพยายาม ให้แกเอาให้อยู่อ่ะ
นี่ลายมันไถไปนะ
ต่อไปแกก็เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยโทรหาผมแล้วเป็นแล้ว
ใบนี้
โน้ต
ไอ้ด้านโน้ตด้วย
เนี่ยแหละแก
ครับ ครับ
เก็บไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เนาะตอนที่เก็บ
มันมาอย่างนี้แหละเวลาโลกอย่างเงี้ยมันมาอากาศฝนตกแล้วร้อนอบปุ๊บมันก็จะมาแล้วตัวเห็นโน้ตแบคทีเรียมันก็
ใช่ครับ ครับ
มา
ครับ
มันลุมใบมันอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งติด
ห่าง
ถือว่า
ลูกไปแล้วสองรุ่นสามรุ่นเงี้ย
ช่วงนี้ห่างด้วย ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ลูกก็สวยอยู่
ครับอันนี้ลูกค้างเก่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ติดก่อน รุ่น
เก็บ2.2 ล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ยัง ได้เท่าคอเดิมพอ
โอเค เรื่องมะละกอ ก็จะพ่นอาดีไป2 ครั้งไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวจี้สักหน่อยที่โคนอ่ะมันจะช่วยทางดินได้เยอะทางรากครับ ตัว RD 251แล้วก็
ที่คน
เดี๋ยวไอ้ตัว
ครับ
ที่มันจะเสริมพวกแอนแทกโนตอะไรพวกนี้เดี๋ยวให้
ผสมไปผสมครับ
ออสเขาบอก
ได้ครับ
มันผสมกันได้ครับ
ครับ
เพราะมันไม่ใช่ตัวเดียวมันไม่ได้หรอก
ครับ
ของทุกอย่างมันเอาไว้อยู่ ไม่มีอะไร ขอบคุณมากเลย
แต่ว่าอย่างว่าเนาะเวลา
ที่ให้มาชมสวน
สวนมะละกอก็ใช้
มีอะไรก็อย่าลืมโทร
ยาเยอะ
ใช่ครับ
หากันนะ
สลับให้ถูกนั่นเอง
ครับ
อย่าไปหายนะโทรหากันนะ เออขอบคุณมากเลยพี่
ผมก็ไปดูหลาย
เดี๋ยวไปดูสวนทุเรียนพี่กัน
สวนแต่ว่าการใช้แต่ละเทคนิคก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช่ ถ้าการใช้ยานี่จะไม่เหมือนกันเพราะบางทีไปบางสวนนี่ใช้ยาตัวนี้
ใช่ครับ
มาสวนนี้ใช้ยาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าโรคมันก็คือมีอยู่แค่นี้แหละโรคแอนแทรคโนสโคนเน่ารากเน่าไวรัส ถ้ามะละกอก็มีอยู่ก็วนอยู่3-4โรคหลักๆแค่นั้นเองแต่ว่าสลับยาให้ถูก
ใช่ครับมีแค่นี้ ใช่ครับ
มียาโดสสูงโดส สูงโดสต่ำเงี้ยสลับให้ถูกเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วที่เชียงรายออสดูเขาอยู่ไหมครับ
มันก็เยอะ
ครับ
มันก็เยอะแต่ว่ามันไอตัวนั้นอ่ะ มันตัวเป๊ะ พ่นแล้วจบเลยนะ
อ๋อมัน
แต่
อืม
มีจบ
เนื่องจากว่าแต่ว่าราคามันอย่างว่าเนาะ
ครับ
อ๋อมันจะอัพไปถ้าราคามันสูงก็อัพไป
มัน ใช่ใช่แล้วเอาอยู่เลยพวก
ครับ
แต่เอาอยู่
ไวรัสพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
มีตัว
โอเคแล้วออสเขา
ครับ
ผมมีตัว
ว่ามะละกอนี่โอเคผมว่า
อยู่
แบบ แต่ออสเขาก็
อันนี้เราก็ทำเยอะ
ทำอะไรก็แล้วแต่
สวย
ครับ
เขาก็ใช้อาดีของผมตลอด ก็ไม่มีอะไรก็ให้ชาวสวนโทรมาปรึกษากันเนี่ยนะผมออสไม่มีปัญหา
มันก็ ครับ
อาดีตัวไหนอาจารย์
ฮะ
อาดีตัวไหน
ตัวที่อาจจะ
ตัวที่ใช้ของผมอ่ะ
ที่บัตรอามานั่นแหละเขาเรียกอาร์ดี
อ๋อตัวนั้นอาดี
<laughs> ใช่
อาดีเขา
ใช่
อ๋อนึกว่ามีตัวนึง
เรียกอาสั้น
ไม่มีมีตัวเดียวผมมีตัวเดียวแต่ผสมผสานอย่างอื่นทำไปเถอะไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้มันตัวนำพา
ๆอ่า
ครับ ไอ้มะกอพี่เขาก็ฉีดไปแล้วเนี่ยอย่างทุเรียนเนี่ยหรือพี่พิษอ่ะใช้มา3 ปีเห็นแกไหม ว้ายของแกนิ่ง
เขามาขุดสวนของเองเขาเห็นอยู่เขาบอกว่า ใช้ของนี้อาจารย์ที่มันรู้สึกว่ามันแตกมามันใบใหญ่ว่าถ้าไม่ใช่บ้านเดียวกันเขาจะไม่บอกอะไรนี่ไง
เออ
เพราะส่วนใหญ่เขาไม่บอกกันเนาะ
เออ
ครับ
ไม่ค่อยบอกกันเท่าที่ผมนะ
บอก
แบบคนมาที่เดียวบ้านเดียวกันนะเขาอยากให้ได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่บอก
เออ
อ๋อถ้าญาติกันโอเคอยู่
ครับ
ญาติกัน
แต่บางส่วนเนี่ย ไม่บอกยาเลยบางผมไปเห็นนะ
โอ้
ฉีกฉลาก <laughs> ก่อนจะทิ้งเอาฉลากยาฉีก
อืม
อ่ะฉีกก็
ออกเหลือแต่ขวดเปล่าๆ
ฉีกเลย
ครับ
แล้วไปทิ้ง
ทิ้งเลย
ไม่ให้คนอื่นเห็น
อ่ะ
โอ้ก็เออ
ก็ผมดูแลสวนใหญ่ๆแถวระยองจันทร์เนี่ยแต่ละสวนเนี่ยก็
บอกกันไหมครับไม่ค่อยบอกไม่บอก
เขาไม่บอกก็เข้าไปหาเขาเลยเขาไม่มองเขาไม่เล่นหรอกพวกที่เข้าไปหาเขาดื้อๆเนี่ย
อืม
ครับ
มีแต่เราไปหาเขาเนี่ยเราก็เอาประสบการณ์ของเราอ่ะ ไปถามเขาเฮ้ยเจ๊ทำไมไฟมันสวยเอาใส่นี่ด้วยที่อาจารย์หนึ่งคนอย่างเงี้ยเราก็เอามาพัฒนา
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ถ้าทุเรียนเรียนไม่จบนะผมจะบอกให้ มัน พลิกผันอยู่ตลอด
ตามสภาพอากาศ
ช่วงไหนต้องทำยังไงยังไงอ่ะเราก็ตามคนที่ เขามีประสบการณ์เขาทำมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้เรื่องปุ๋ยเรื่องยามันส่วนประกอบ นะเราก็เทคนิคของเราจะใช้ยังไงยังไงโอเค มันก็สรุปกันได้ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวสวนเจ๊เนาะ
อืม
ครับ
อ่าออสมีอะไรพูด
ก็จัดก็เดี๋ยว
ก็มีอะไรก็แนะนำ
จัดยาให้ถูกสูตรนะครับจัดยาให้ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วปกติมันอยู่ได้ยืนประมาณ3
ครับ
ปี3 ปีกว่ามันก็อยู่ได้แต่เนี่ยผมเท่าที่ผมไปดูบางที่เนี่ยเขาอยู่ได้นานเลยนะ
ครับ ครับอืม
แต่ว่าใช้ยาให้ถูกอะ
อืม
ใช้ยาให้ถูกแล้วก็ป้องกันเรื่องระบบรากให้ดีๆอย่างที่อาจารย์พิษณุบอกอะถ้าใช้ตัววัคซีนร่วมด้วยตลอดเนี้ย
ครับ ครับ
อย่างแกแนะนำ RD ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นตัวที่
ยืด
เท่าที่ผมสัมผัสมาพอผมใช้เองไง ตัว RD อ่ะเรื่องเมลอนเนี่ยมัน
ออสเก่งดีแบบ
เมลอนญี่ปุ่นเนี่ยมันบางทีมันเผื่อว่ายากไหม ยาก คนทำเมลอนนี่ยากมากแต่มัน
ใช่
เขา
ก็ได้
สุดยอดแล้วนะเมลอนกับแตงโมถ้าใครทำได้สุดยอด
นั่นแหละก็คือผมก็ทำมา
นี่คือเขานะ
ผมก็ทำผมก็
อาจารย์แม่โจ้และ
มีลูกฟาร์มเยอะครับ
ครับ
ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่า
ครับ
จัดยาให้ถูก มันไม่มีอะไรมากผมจริงๆแล้วพืชทุกพืชเลยอย่างอาจารย์ทำทุเรียนเนี่ยเวลาไปสวนไหนก็ ยามันเหมือนกันแทบทุก แต่ว่าเขาจัดให้ถูกอย่าไปใช้กลุ่มเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สลับให้ถูก นั่นแหละครับจริงอยากให้ได้เรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมนมันคล้ายกันมันต้องการเหมือนกันนะแคลเซียมโบรอนปุ๋ย อะไรพวกนี้คล้ายกันแต่ที่สำคัญก็คือมันจะต่างกันตรงการจัดยาบำรุงป้องกันนี่แหละ
ใช่ เอ๊ะเหมือนหมอนะ
ครับ
ใช่เหมือนกัน
ใช่ครับ
จัดไม่ถูกเขาเรียกว่าจัดไม่ถูกว่า
ใช่
พ่นไม่ถูกช่วง
ใช่
อะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า
อืม
แต่ว่าอยู่ที่สภาพอากาศของแต่ละที่ด้วย
แล้วแต่จังหวัด
อย่างของลูกค้าที่เชียงรายเงี้ยเขาก็มะละกอก็สวยมาก
ครับผม ครับ
อืม
ทำได้สวยมากเนี่ยมันก็ แต่ว่าอย่างว่าเนาะที่นู่นอาจจะพื้นที่แห้ง ตรงนี้ฝนชุกอะไรเงี้ย
ร้อนชื้น อะไรประมาณนี้มันไม่เหมือนกัน
มันต่างกัน
ครับ
แต่ยาก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ไม่กี่ตัวนะเออ
ไม่กี่ตัวที่ใช้วนๆกันอยู่
นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ ไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวผมแนะนำ
เกษตรกรก็
ได้ครับได้
ผมแนะนำไปที่บ้านกัน
ได้ให้ออสแนะนำไปโอเคขอบคุณมากโอ้ยมีมาอย่างเงี้ย